ประวัติพลเอกเจริญชัยหินเธาว์ ผบ.ทบ.คนใหม่ผู้เข้ามาเปลี่ยนภาพลักษณ์ทหารไทย หลังพลเอกเจริญชัยหินเธาว์หรือบิ๊กต่อเข้ามารับตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกผบ.ทบ.ก็เริ่มประเดิมงานแรกด้วยการสั่งสอบปมน้ำมันหาย 200,000 ลิตรสร้างความชื่นใจให้กับประชาชนที่ติดตามข่าวมาอย่างใกล้ชิดจนหลายคนอยากรู้จักผบ.ทบ.คนใหม่ไฟแรงคนนี้สนุจึงขอพาทุกคนไปทำความรู้จักบิ๊กต่อน้องรักของบิ๊กตู่ผู้เข้ามาเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ทหารไทยให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมพลอ.เจริญชัยหินเธาว์คือใคร พลเอกเจริญชัยหินเธาว์หรือบิ๊กต่อเกิดเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2507 ที่จังหวัดลพบุรีบิดาเป็นทหารปืนใหญ่อยู่ที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรีจึงอาจเรียกได้ว่าบิ๊กต่อเติบโตขึ้นมาในครอบครัวทหารและเมืองทหารทั้งยังสามารถสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 23 ได้สำเร็จ ต่อมาเข้าเรียนที่โรงเรียนนายร้อยพระจุกล้ามจุนรุ่นที่ 34 ก่อนจะเข้าเรียนที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกรุ่นที่ 74 และคว้าปริญญารัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชานโยบายสาธารณะมหาวิทยาลัยบูรพา เส้นทางสายทหารของบิ๊กต่อ พลเอกเจริญชัยเคยเป็นผู้บังคับหมวดปืนเล็กกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ร.21,001 รอ.ก่อนจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ขึ้นเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์รองแม่ทัพภาคที่ 1 แม่ทัพน้อยที่ 1 แม่ทัพภาคที่ 1 ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกและรองผู้บัญชาการรถทหารบกก่อนจะได้รับเลือกจากสภากลาโหมให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกคนที่ 43 ต่อจากพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ อ้างอิงจากสำนักข่าวไทยโพสต์ระบุว่าพลเอกเจริญชัยเดินตามเส้นทางเหล็กแป๊ะไม่หลุดหรือเปออกนอกเส้นทางไปแม้แต่ก้าวเดียว โดยพลเอกเจริญชัยได้ชื่อว่าเป็นน้องรักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพี่น้อง3 ป.ที่ล้วนแล้วแต่กำเนิดมาจากร.21 รอ.ด้วยกันทั้งสิ้น ขึ้นเป็นใหญ่ในจังหวะของการปรับตัว ปฏิเสธไม่ได้ว่าสถาบันทหารเป็นสถาบันที่เก่าแก่ของประเทศและถูกยึดโยงกับการเมืองมานานจึงถูกสังคมตั้งคำถามและวิพากษ์วิจารณ์เรื่อยมาอย่างไรก็ตามการแต่งตั้งพลเอกเจริญชัยให้ขึ้นเป็นผบ.ทบ.คนใหม่ก็เป็นความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ของสถาบันทหารปรับตัวให้เข้ากับสังคมในปัจจุบันและอนาคตรวมไปถึงการวางหลักฐานเพื่อการปฏิรูปกองทัพได้อย่างราบรื่นในอนาคตซึ่งพลเอกเจริญชัยมีภาพลักษณ์ที่เปิดกว้างและรับฟังจึงถือเป็นสัญญาณที่ดีของการเปลี่ยนแปลงสำหรับวงการทหารและสังคมไทย